สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับปกเกล้ารุ่นที่แปดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในที่ประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับวันนี้จะมีการลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับหลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาสองวันบรรยากาศวันนี้ตรงกับ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราไปติดตามบรรยากาศห้องประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เลยครับเชิญครับ
เจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยนะครับ นะครับมีผู้มา ลงมติ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านนะครับ เห็นด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บวกหนึ่งนะครับ ไม่เห็นด้วย สามร้อยสิบเก้า นะครับ งดออกเสียงเจ็ดไม่ลงคะแนน ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น คะแนนผู้ ไม่ไว้วางใจนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เสียงนะครับ ครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ คะแนน ไม่ไว้วางใจนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ประชุมออกเสียง ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับถือว่า ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนที่มีอยู่นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนี้มีมติ ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ระเบียบที่ ระเบียบวาระที่ห้านะครับ เรื่องที่ค้างพิจารณา ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่หกเรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีนะครับ ระเบียบวาระ เรื่องอื่นไม่มีนะครับ ผมขอขอบคุณคณะรัฐมนตรี ท่านสมาชิกทุกท่าน รวมทั้งรองประธานสภาทั้งสองท่าน และเจ้าหน้าที่ ทุกทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าการประชุมนี้มีอะไรขัดตกบกพร่อง หรือไม่สบายใจบางประการผมก็ขอให้ทุกคน ได้โปรดให้อภัยด้วยนะครับ วันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับผมขอปิดการประชุมครับ
สิบนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะมาสรุปการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้กันค่ะโดยที่ประชุมนะคะก็มีมติไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ปฏิบัติราชการในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปด้วยคะแนนสามร้อยสิบเก้าเสียงต่อหนึ่งร้อยหกสิบสองเสียงค่ะ